สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เหมาะกับคนที่กำลังจะซื้อ iPhone 11 นะครับแล้วก็อยากจะทราบราคานะครับรวมถึงโปรโมชั่นทั้งหมดว่ามีราคาเป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้ผมได้รวบรวมเอาราคาทั้งหมดนะครับจากทั้งราคาเครื่องเปล่า เครื่องไม่ติดสัญญานะครับแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ต ซึ่งบอกตรงนี้นะครับว่าเป็นราคาล่าสุดสำหรับปลายเดือนสิงหาคมปี 2563 ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปวันนี้จะเหมาะมากๆกับคนที่อยากจะซื้อ iPhone 11 iPhone อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับอย่างเช่นว่า iPhone 12 ออก iPhone 11 จะมีการลดราคาให้เยอะไหมนะครับรวมไปถึงโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะครับสำหรับ iPhone 11 ก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับมีการปรับเพิ่มนะครับในส่วนของค่าบริการอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าหรือว่าจากหลายๆร้านนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนราคาไปในแต่ละเดือนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันเลยสำหรับการซื้อเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับใส่ได้ทุกซิมสำหรับ iPhone 11 อัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่ 24 สิงหาคมปี 2563 นะครับมาดูกันเลยว่าราคา iPhone 11 เป็นอย่างไรบ้างดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับร้าน Banana IT iPhone 11 รุ่นความจุ 64 กิกเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 24,900 Banana ก็ค่อนข้างที่จะลดราคาให้น้อยไปนิดนึงนะครับเหลือ 24,400 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสำหรับร้าน Banana IT นะครับจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยส่งเร็วภายใน 1-3 ชั่วโมงเมื่ออยู่ในพื้นที่บริการของเขานะครับ 24,400 บาทสำหรับ iPhone 11 ความจุ 64 กิกส่วนร้านที่ 2 เป็นของเว็บไซต์ JD Central นะครับหรือว่าแอป JD Central สำหรับ iPhone 11 รุ่นความจุ 64 กิกจากราคาปกติ 24,900 นะครับก็ลดราคาเหลือ 23,099 บาทสามารถผ่อนชำระ 0% ได้นะครับสูงสุดถึง 10 เดือนจ่ายเพียงแค่เดือนละ 2,310 บาทต่อเดือนนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของ iPhone 11 ได้แล้วนะครับสำหรับการชำระเงินเราจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับเก็บเงินปลายทางได้เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันของศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็มนี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 2 นะครับ 23,099 บาทจาก JD Central ส่วนร้านที่ 3 นะครับเป็นของเว็บไซต์ Lazada นะครับ iPhone 11 รุ่นความจุ 64 กิกมีให้เลือกกันครบทุกสีนะครับในส่วนของการชำระเงินสามารถผ่อนได้นะครับผ่อนสูงสุด 10 เดือนจ่ายเดือนละ 2,272 บาทนะครับจากราคาปกติ 24,900 บาทนะครับลดเหลือ 2,725 บาท ก็เป็นการลดราคาที่น่าสนใจนะครับ ใครที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับ iPhone 11 นะครับ เก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันของศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็ม ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับเว็บไซต์ Shopee หรือว่าแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็มนะครับ จากราคาปกติ 24,900 ก็ลดเหลือ 22,500 บาท มีให้เลือกกันครบทุกสีทุกความจุเลยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะได้สีไหน อยากจะได้ความจุเท่าไหร่ เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปไม่ซื้อไม่เป็นไร ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 11 นะครับ เป็นราคาล่าสุดในปลายเดือนสิงหาคม ที่ผมได้รวบรวมเอามาให้กับทุกท่านได้ดูนะครับ แล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อท่านเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Banana IT นะครับ JD Central Lazada รวมไปถึง Shopee นะครับ ชอบของร้านไหนสามารถเลือกซื้อกันได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ iPhone 11 จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ เป็นของค่าย AIS iPhone 11 มีขายกันครบทุกสีนะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่า ขายอยู่ที่ 23,900 บาท ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะมีให้เลือกกันหลายโปรเลยนะครับ แบบแรกเป็นโปรโมชั่น AIS Hot Deal นะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 14,200 ถัดมาเป็นโปรโมชั่น AIS Hot Deal นะครับสามารถซื้อได้ในราคา 13,200 บาท แล้วก็แบบติดสัญญานะครับซื้อได้ในราคา 15,700 ส่วนราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดสัญญาเป็นโปรโมชั่น AIS Best Buy นะครับซื้อได้ในราคา 22,900 บาท ซึ่งรายละเอียดของแต่ละแพ็กเกจนะครับก็จะประมาณนี้มีให้เลือก 2 แบบนะครับสำหรับด้านบนเป็นแบบรายเดือน ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 16,200 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,200 นะครับเป็นโปรโมชั่นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาท มีให้เลือกกัน 3 แพ็กเกจนะครับชอบแพ็กเกจไหนเลือกซื้อกันได้เลย ส่วนสีเหลืองจะเป็นการสั่งซื้อออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Line แอดของ AIS Shop นะครับหรือว่า AIS Online Store นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 13,200 แต่ว่าจะต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 10,000 บาทเลยนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับก็ประมาณ 23,200 บาทเลยทีเดียว ซึ่งเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทนะครับคุ้มหรือไม่ท่านตัดสินใจเองได้เลยนะครับผมเพียงแต่นำเสนอให้กับทุกท่านได้ดูเท่านั้น ส่วนด้านล่างเป็นความจุ 128 กิกนะครับสำหรับแบบรายเดือนทั่วไปก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 18,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,200 บาท เป็นโปรโมชั่นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทนะครับส่วนสีม่วงก็มีการลดราคาจาก 25,900 เหลือ 21,200 นะครับจ่ายล่วงหน้า 1,500 บาท น่าจะเป็นโปร eSport 799 นะครับ ยังไงแล้วท่านไปติดต่อสอบถามโดยตรงกับทางด้าน AIS Shop อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็มีการลดราคาสำหรับความจุ 64 กิกก็เหลือ 22,400 นะครับ 128 กิกก็เหลือ 24,400 บาท นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับค่ายแรกนะครับ iPhone 11 จาก AIS ท่านใดสนใจอยากจะซื้อสามารถไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop หรือว่า Television Shop ใกล้บ้านท่านนะครับ ดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 นะครับ เป็นของค่าย True Move H สำหรับ iPhone 11 มีขาย 3 ความจุ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 23,900 บาท ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น 15,200 เป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือก 3 แบบ โดยแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 15,200 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,200 มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดนะครับ ที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกในส่วนของค่าโทรให้มาโทรทั้งหมด 1,200 นาที ตรงกลางเป็นโปร 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 17,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,200 นะครับ มีสัญญาในการใช้งานเหมือนกันก็คือ 12 เดือน อินเทอร์เน็ตได้มาใช้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีด ค่าโทรก็ 650 นาทีนะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ซื้อ iPhone 11 ความจุ 64 กิกได้ที่ราคา 19,200 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้ให้มา 30 กิกนะครับ ที่ความเร็วสูงสุด 300 เมก ส่วนค่าโทรก็ 250 นาที นี่ก็เป็นรายละเอียดโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับของ iPhone 11 จากค่าย True Move H ท่านใดสนใจอยากจะซื้ออยากจะใช้เน็ตของ True Move H นะครับก็สามารถไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย Dtac iPhone 11 ความจุ 64 กิกสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 14,200 บาทนะครับสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์วันนี้เขามีของแถมให้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหรือว่าจะเป็น Wireless Charger นะครับรวมมูลค่าของแถมก็มากมายเลยทีเดียว ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 แบบนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 14,200 นะครับจ่ายล่วงหน้า 6,000 ตรงกลางเป็นโปร 1,099 บาท ซื้อเครื่องได้ราคา 16,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาท ซื้อเครื่องได้ราคา 18,800 นะครับแล้วก็จ่ายล่วงหน้า 2,000 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone 11 ในปลายเดือนสิงหาคมปี 2563 ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่ากดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าท่านอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตให้ไปซื้อที่ศูนย์มือถือตามที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ